ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่แปดเก้าศูนย์ครับก็ได้ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายลูกหลานญาติมิตรที่รักทุกท่าน ซึ่งก็วันนี้ก็เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องผู้มีศรัทธาก็ได้มาร่วมทำบุญทำกุศลกันนะครับ เจ็ดวันก็พบกันครั้งหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายลูกหลานญาติมิตรที่รักทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องก็มีโอกาสที่ได้มาประกอบพิธีไหว้พระรับศีลรักษาศีลร่วมกัน ตลอดทาตามกำลังของทรัพย์ เพื่อที่จะทนุบำรุงค้ำชูในทางพระพุทธศาสนานะครับ ฉะนั้นศาสนาจะเจริญได้ก็ต้องอาศัยพ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายนี่แหละช่วยกันทนุบำรุงค้ำชูในทางพระพุทธศาสนานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดป่าสามัคคีหนองแก้วของเราก็ได้รับอุปถัมภ์ค้ำชูแต่ไหนแต่ไรมา ไม่ว่าจะเป็นชุมชนหนองเด่นหนึ่งสองทุ่งมั่นทุ่งสว่างหนึ่งทุ่งสว่างสอง ทุ่งสว่างตะวันตกซอยสัมพันธมิตรเคหะแห่งชาติและชุมชนต่างๆก็ได้รับอุปถัมภ์ค้ำชูมาโดยจวบเท่าปัจจุบันนี้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูแต่ไหนแต่ไรมา ครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แสดงโอวาทปาติโมกข์ ฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนานะครับ วันสำคัญในทางพระพุทธศาสนานั้นก็มีอยู่สามสี่วัน ก็วันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ในวันเพ็ญเดือนหก วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสามขึ้นสิบห้าค่ำ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ หรืออีกจะเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นวันจตุรงคสันนิบาตประกอบไปด้วยองค์สี่ ก็คือหนึ่ง วันนี้เป็นวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง สองเป็นวันที่พระอรหันตสาวกขีณาสพ ล้วนแล้วแต่อุปสมบทจากสำนักพระบรมศาสดาจารย์ของเรา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ โดยมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย สามก็เป็นวันที่แสดงพระธรรมเทศนาโอวาทปาติโมกข์ สี่ ล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ที่บรรพชาอุปสมบท
อืมอืม โอ้ อืม
ครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะครับประมาณสี่วัน นะครับก็ คือหนึ่ง ก็เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณวันเพ็ญเดือนหกประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเป็นวันเดียวกัน สองก็คือวันนี้เป็นวันมาฆะวันเพ็ญเดือนสาม สามก็วันเพ็ญเดือนหก สี่ วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษา ถ้าจะเพิ่มเข้าไปอีกเป็นวันที่ห้าก็เป็นวัน แรมเจ็ดค่ำเดือนหกเป็นวันถวายพระเพลิงสรีระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็เป็นห้าวันพอดีนะครับ ครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งพ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายลูกหลานญาติมิตรที่รักทุกท่าน เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แสดงโอวาทปาติโมกข์ แด่พระอรหันต์ขีณาสพ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ในวันนี้ ขณะเดียวกันก็วันนี้เป็นเพ็ญเดือนสามก็เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ปรารภสังขาร นะครับ วันปรารภวายุสังขารก่อนที่จะถึงวันปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ครับพ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายลูกหลานที่รักทุกท่าน ฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายลูกหลานผู้มีศรัทธาก็ได้นำข้าวปลาอาหารหวานคาวข้าวเปล่าดอกไม้ต่างๆ เพื่อที่จะบูชาและทนุบำรุงค้ำชูในทางพระพุทธศาสน นะครับ จตุปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องหามาได้ด้วยความยากลำบากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์ท่านจะปรินิพพานไปนานแล้วก็ตาม แต่หลักธรรมของพุทธเจ้าก็ยังอยู่ ครับ ก็พ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยาย ก็บุญมหาชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วของเราปีนี้ หมายกำหนดการก็วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
รูปนะโอ้ย
พบกับวันที่อะไร
โอ้ยโอ้ยใหญ่ข่อยไหม
ระบบระเบียบเป็นง่าย
โอ้ ยใหญ่ข่อยโอ้ยเอาเอากล่องเปียกเด้อ
ที่มีศรัทธา
เอ
ให้ร่วม้
ย
ทำโรงทาน
อืมบ่ให้
นะครับ ก็จะได้รู้จักว่าวัดของท่านอยู่ที่ไหนอย่างไร ครับได้ขอบอกบุญบอกกุศลมายังพ่อแม่พี่น้องคุณตาคุณยายลูกหลานทุกทางนามาอามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจาอามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาติ ยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายา ติสลเนนะสห ปัญจศีลานิยาจาอามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
ธัง
มิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌะเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขา
ชปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญญาสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ นันตังเมตัง กาวิธินาทิตวามุนินโท โกเทมาระวันตังเอเตปิสังคตมะโตทิตวามุนินโท ตัสสะภะวะตุเตสยมังคลานิกันตวัง นะมุตตลังเอวะคัมภิเนยาเกณจายตุทวจนังชนะกายมันเจ นะโสภาวิธินาทิตวามุนินโทตันเจ ภะวะตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจ ทะเกตุวาตาภิโรติกามนังอติยันทโพตังปัญญา ปะลิโตทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเต ปานันทสุตมังวิปุตังมเหตุเตชยมังคลานิตุกาหะเตปิพุทธเกนะสุตา ธัมมังวิสุทธิสุติเมธิปกาธิกานังญาณาคเต ทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลา ปกาทายโยวาจโน สารเตมะตันเตจิตวานะเนกวิวิธานิสุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคมายาโลสปัญโยมะกรุณิโกนาโถหิตายสัพพะนินังปุเรตวาปารเมสัพพะปะโตสังโฆ เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตสยมังคลังสยันโต สังขยานังนันติวัฏโนเอวังตวังวิชโย สีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังหาปะปะ ปะโมตติสุนังตันตังสุมังคลัง
ครับ
สุโหติตังสุขโนสุโหโตตสุเยตังธรรมจาริสุปทา กายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทา มโนกรรมังปณิทิเตปทาทินังปทา นิปัตตวา เต ปาตาคิเน อัตลันตาสุขิตาวิโรธา สเนอโลคาสุขิตาโหตสหสัพเพหิยาติเต ระวังหนีก่อนเด้อ ไปทางค่ะ
โหลโหลหนึ่งสองสามสี่
ก็บ่ว่างไปหยังแถวนี่
ครับก็ใจเย็นๆพ่อแม่พี่น้องลูกหลานคุณตาคุณยายนะครับก็วันนี้
มุมลูกนี่ที่ล่ะ
ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ในทางพระพุทธศาสนานะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องลูกหลานผู้มีศรัทธาก็ได้มาร่วมทำบุญทำกุศลมากมายวันนี้ ก็ลูกหลานนะครับก็ขอให้หลวงพ่อคนแก่วันก่อน อย่างแท้จริงวันนี้ เป็นวันมหากุศลผลบุญอีกวันหนึ่ง เสร็จภารกิจทางบ้านก็ให้ขอกราบเรียนเชิญคุณตาคุณยายลูกหลานทุกรักทุกท่าน มาร่วมเวียนเทียนที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วของพวกเรา หนึ่งทุ่มตรงนะครับ ก็บอกต่อไปด้วยนะครับมีการเวียนเทียนวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันมาฆบูชา เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราแสดงโอวาทปาติโมกข์ หรือจะเรียกอย่างหนึ่งก็ว่าเป็นวันที่ วันจันทโคสันนิบาต เป็นวันที่ประกอบไปด้วยองค์สี่ ก็วันนี้ก็พระจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญเดือนสาม วันนี้เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตาคุณยายเสร็จภารกิจทางบ้าน ก็ให้ขอกราบเรียนเชิญนะครับ มาร่วมเวียนเทียนที่วัดป่าสามัคคีหนองแก้วของเราหนึ่งทุ่มตรง
ดู ดูไหม ดูเป็นไหม
ก็บอกมานะครับก็ที่บ้านทานดอกไม้ได้จะเจ็ด
ดูเป็นไหม ดู
กลางค่ำกลางคืนไฟมันดับที่บ้านก็ขอให้บอกมาโทรมานะครับอย่าให้มันมืดประกอบการนะครับ ก็ขโมยขโจรลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้นภายในชุมชน นะครับ
ดูดูดู
ก็ ถ้ามันดับมันมืดมัน
ดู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 
บอดก็ขอให้บอกมานะครับได้ที่บ้านตาดอกไม้ได้ทุกเวลา ซอยเจ็ดนะครับ ในฐานะที่กระผมเป็นผู้ดูแลภายในชุมชน ก็ขอให้บอกมาได้เป็นผู้รับใช้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนหนองเหล็กสองของเรา นะครับก็เป็นนโยบายของเทศบาลนครอุดรธานี ครับก็ อย่างที่กราบเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างตรงไหนอันตรายก็ขอให้บอกมา ในฐานะที่ตัวกับผมเป็นผู้รับใช้พ่อแม่พี่น้องภายในชุมชนของเรา ก็ขอให้บอกมานะครับ ครับก็คุณตาคุณยาย สำหรับ นะครับก็เบี้ยยังชีพประจำแต่ละเดือนนั้น ถ้ายังไม่เข้านะครับบัญชีของท่านก็ขอให้บอกมา ผมก็จะนำข้อมูลข้อมูลเสนอเข้าเทศบาลนครอุดรธานีเพื่อที่จะได้รับ
ยาตลาจะเมภวิสเตระวัตตาจะภาสุยาโรยาติ
มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ตั้งไว้เพื่อบูชา พรหมา จโลกา ทิปติ สัมปติ กาตัญชลีอัน ทิวรังอายตา สันติ ทัสันตา ปาชา พชา จึงบังคม ช่วยบาทพระส มา ขอพรอันประเสริฐวรเลิศมโหฬาร ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์พระจอมเกล้า สุมา ตันดูจี โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชา เลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปวงชนวันดามี สู่สุข เกษมศรี สมดังเกตนาเถิดกล่าวนิมนต์เจ้าค่ะ
ขันติปรมังตโปตีสิกขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธานะหิบัพพชิโต ปารูปคาติสมโนโหติปรังวิเหยันโตติ บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนา มาฆบูชากถาพรรณนาถึงการบูชาในวันมาฆะ เพิ่มพูนศรัทธาภาษาทะของท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมทำบุญและประชุมกันที่ศาลาวัดป่าสามัคคีหนองแก้ว ยังอยู่ในสำนักของพระองค์ณวัดเวฬุวันมหาวิหารนั้น ต่างพระองค์ทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ซึ่งจัดว่าเป็นวันปฏิ